โอ้โหคุยมาตั้งนานเสียงหาย การที่ คนในยุคเมื่อ100 ปีเนี่ยจะไปรอรับพระ นะครับที่วัดระฆังเนี่ย 200-300 คนเนี่ย เพื่อนๆคิดว่า มันเข้าข่ายการก่อกบฏหรือเปล่า ใช่ไหม ถ้ามีการรวมสมัครพรรคพวกรวมไพร่พลได้ถึงเป็น100 คนเนี่ย แล้วไปรวมอยู่ที่วัด ระฆังเพื่อจะไปขอพระของสมเด็จโต มันน่าคิดนะว่า จะต้องโดนกองกำลังรักษาพระนครเนี่ยนะกวาดต้อน ใช่ไหม ดังนั้น ไอ้นิทานนิยายทั้งหลายที่เราได้รับรู้รับฟังมาว่าพระสมเด็จมีการเก๊มาเป็น100 ปี ครับมันจึงเป็นเรื่องที่ เป็นไปไม่ได้ ไม่ใช่ความจริง เมื่อไม่ใช่ความจริงแล้ว อะไรล่ะ ที่เราจะเริ่มต้นเรียนรู้ได้ว่าพระสมเด็จเนี่ย ของแท้มันเกิดจากอะไร ความแท้เท็จมันต้องเกิดจาก กระบวนการผลิตใช่หรือไม่ ใช่ไหมถ้าคุณมาบอกว่าถ้าเราดูนะพระสมเด็จเนี่ย พิมพ์ต้องเป็นพิมพ์อย่างนี้อย่างนี้ เนื้อเนี่ยต้องอย่างนี้อย่างนี้ เราไม่สามารถเลย ไม่สามารถจะรู้ได้ว่า พิมพ์พระสมเด็จมีทั้งหมด กี่พิมพ์ ไม่สามารถจะรู้ได้เลยว่าเนื้อหาของการเอามาสร้างพระเนี่ย มีกี่เนื้อ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเป็นพระที่สร้างในยุคเมื่อ100 ปี รูปแบบของการผลิต ใช่ไหม การผลิตเนี่ย คือคุณหาของเก่าที่ผลิตในยุคโบราณเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นพวกขวานหินใช่ไหมพวก ดาบโบราณอย่างเงี้ย พวกดาบโบราณเนี่ยคุณคิดว่ากระบวนการผลิตของเขาเนี่ยใช้วิธีการ ตีขึ้นตีมือขึ้นรูปใช่ไหม แล้วปัจจุบันเนี่ย มันก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมแล้วอะไรแล้วพวกขันพวกบาตรพวกอุปกรณ์ต่างๆเนี่ย ถ้าเราเห็นของปุ๊บเรารู้ได้ว่าไอ้นี่เป็นของเก่าไอ้นี่เป็นของใหม่เนี่ย ก็แสดงว่าคุณสามารถจะแยกแยะความเก่า คุณสามารถที่จะ พิจารณาได้ใช่ไหมอย่างคุณไปเห็นพระ เนื้อชิน ที่เป็นพระกุเก่า คุณจะรู้ได้ไงว่ามันเก่าจริง คุณก็ต้องหาอะไรที่มันสามารถจะเทียบเคียงเรียนรู้ได้ล่ะ ใช่ไหมอย่าง ตะกั่วเก่า ใช่ไหมตะกั่วเก่าเนี่ยเอาเก่ากี่ปีล่ะ เราก็มาหาดิหา วันเดือนปีที่เรารู้ว่ามันผลิตเมื่อไหร่ยังไง ของที่มันก่อน 2,500 กับของหลัง 2,500 ใช่ไหมคือเรื่องต่างๆอย่างเนี้ย มันสามารถจะเรียนรู้ได้ ไม่ใช่ว่าเกิดไม่ทันเราเรียนรู้ไม่ได้ อย่างทุกวันนี้เนี่ย เรารู้ไหมว่า รัตนโกสินทร์เนี่ยมีพระมหากษัตริย์กี่พระองค์ ใช่ไหม มีพระมหากษัตริย์11พระองค์ ใช่ไหม10รัชกาล อ่ะทำไมถึงมี11พระองค์10รัชกาลล่ะ ก็สมัยรัชกาลที่4เนี่ย จะมีกษัตริย์2พระองค์ไง ใช่ไหมคือพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว นั่นแหละ ใช่ไหมแล้วยังไงต่อแล้วเรารู้ได้ไงว่า ในหลวงรัชกาลที่9เนี่ย เกิดที่อเมริกา เราเกิดไม่ทันในหลวงใช่ไหม เราเกิดไม่ทันพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่9อ่ะแต่เรารู้ได้ไงว่าท่านเกิดที่อเมริกา ก็เราอ่านไง เราศึกษาพระราชประวัติของพระองค์ไง แล้วเรารู้ได้ยังไงอ่ะว่าสมเด็จพระจารย์โตเนี่ยท่านสร้างพระสมเด็จ ใช่ไหม เราอ่าน เราศึกษาแล้วทีนี้ เราแยกแยะ อย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่ามี อุปนายกสมาคมพระเครื่องพระบูชาไทยที่ออกมาพูดถึงเรื่อง พระสมเด็จวัดระฆัง ของแท้มีน้อย หายาก ราคาแพง เป็นพระที่มีการสร้างปลอมมาเป็นร้อยปี นะครับคนปลอมนี่นะ มันเริ่มตั้งแต่ยายขำโอ้โหรู้จักชื่อด้วย ยายขำเนี่ย เป็นตัวละคร เสียงเบาอีกเหรอครับ มันก็เต็ม stream แล้วนะ ฮัลโหลฮัลโหล อ๋อเสียงเบา คือวันนี้เนี่ย เอาพระมา แต่แดดมันหมดซะก่อนเพราะว่านั่งอ่านนั่งดูเรื่องของสแตมป์เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามานั่งดูสแตมป์เก่ากันเนาะ แล้วก็มีโปสการ์ดเก่าจากต่างประเทศอะไรเนี่ยไอ้ความเก่าเรามาแยกความเก่ากันก่อน พอหยิบมาปุ๊บคุณจะรู้ไหมว่ามันเก่าเก่าแค่ไหนยังไงอย่างเงี้ย กลับไปถึงเรื่องของ อุปนายกสมาคมพระเครื่องพระบูชาไทยที่พูดถึงเรื่องของพระสมเด็จ ท่านบอกว่าเป็นพระที่เก๊มานานเก๊มาเป็นร้อยปี โดย ความเชื่อเนี่ย มันปลูกฝังเรามาเพราะอะไร เพราะ เราไม่ได้ใช้หลักกาลามสูตร หลักกาลามสูตรที่พระพุทธเจ้าท่านสอนเราอะอย่าเชื่อแม้คนคนนั้นจะเป็นครูอย่าเชื่อแม้ตำราจะเขียนเอาไว้อย่างนั้น อย่าเชื่อแม้เขาจะมีตำแหน่งยศถา อย่าเชื่อแม้ว่าเขาจะ นู่นนี่นั่น นะ แต่ จงพิสูจน์ใช่ไหมเพราะว่าความจริงมันต้องพิสูจน์ได้ ไม่มีความจริงไหนล่ะครับที่พิสูจน์ไม่ได้ยกเว้นจะปกปิด ซ่อนเร้นความจริงแล้วก็บิดเบือนความจริงใช่ไหมครับอ่ะประเด็นที่บอกว่า สมเด็จยายขำแรกเริ่มเดิมทีมันปรากฏอยู่ในหนังสือปริอัฏฐาธิบายพระเครื่องของ ตียัมปวายนะครับ เห็นไหม แล้วมันก็เลยกลายเป็นเครื่องยึด นะเป็นเครื่องยึดที่ทำให้เซียนพระทั้งหลายเนี่ย นำมาเผยแพร่บอกต่อ แล้วก็การเสกสรรปั้นแต่งถึงมวลสารศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่นำมาผลิตนำมาสร้างพระ ใช่ไหมความจริงแล้วเนี่ย สมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสีนั้นท่านเป็นลูกศิษย์ของ สังฆราชสุขไก่เถื่อน อันนี้ความจริงหรือความเท็จ ถ้าเรารู้ว่าเป็นความจริงแล้ว เราก็ตามความจริงของ สังฆราชสุขไก่เถื่อนว่า กระบวนการสร้าง พระพิมพ์ของสังฆราชสุขไก่เถื่อนนั้นน่ะ ท่านได้สอนให้สมเด็จพระจารย์โตหรือไม่ แล้วทำไมถึงมีตัวละครที่ชื่อ หลวงวิจารณ์เจียรนัยเนี่ยเป็นผู้แกะแม่พิมพ์ถวายให้สมเด็จโตเพราะว่าแม่พิมพ์ของสมเด็จโตไม่สวยไม่งามนะ แล้วที่สำคัญก็คือว่า หลวงวิจารณ์เจียรนัยที่ถูกกล่าวอ้างถึงนั้นน่ะเป็นคนถวายคำแนะนำว่าต้องให้ใช้น้ำมันตังอิ๋วมาผสมเพื่อจะสร้างพระสมเด็จที่สวยงามมีความคงทน และ ประเด็นเนี่ยมันทำให้เราต้องขบคิดว่า สมเด็จโต ไปรับข้อมูลจาก หลวง วิจารณ์ที่จู่ๆมันโผล่ขึ้นมาในปี 2408 ใช่ไหม 2408 แล้ว เพื่อนๆนึกดูนะว่าพระที่สังฆราชสุขไก่เถื่อนสร้างเนี่ยสมเด็จอรหันต์เนี่ยพระไอพิมพ์วัดพลับอย่างเงี้ยนะพุงป่องหรือว่าอะไรเนี่ย ใครเป็นคนให้คำแนะนำ สมเด็จพระสังฆราชสุกไก่เถื่อน แล้ว ทำไม เนื้อหา ใช่ไหมของพระสมเด็จวัดระฆังของสมเด็จโตเนี่ย กับสมเด็จ พระของสมเด็จพระสังฆราชสุกไก่เถื่อนถึงเหมือนกัน เห็นไหม เอาง่ายๆว่าวันนี้เนี่ย ถ้าเพื่อนๆได้เห็น พระของหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์นะครับที่สร้างก่อนปี 2500 เนี่ย เหตุไฉนจึงมีเนื้อหาสูตรการสร้างเหมือนกับพระของหลวงปู่นาควัดระฆัง เพื่อนๆลองคิดพิจารณาดู เห็นไหม คือการสร้างพระเนี่ยมันจะสร้างได้ก็ต่อเมื่อ ผู้สร้างเนี่ย ได้รับการอนุญาต ได้รับการถ่ายทอดวิธีการสร้าง การได้รับอนุญาตเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าไม่ใช่ว่านึกอยากจะสร้างเหมือนทุกวันนี้เนี่ย อยากจะเอาพระองค์ไหนมาเป็นพรีเซนเตอร์นะโปรโมทท่านเข้าไปแล้วก็ส่งยิง ad เข้า Facebook เข้า YouTube แล้วก็อัดโฆษณาเข้าไปเต็มๆพระจองยังไม่ได้ของเลยราคาพุ่งกระฉูดเลยใบจองเนี่ยนะ เห็นไหม แล้ว ในสมัย โบราณโบราณก็คือเกิน100 ปีนะ เกิน100 ปีเนี่ยเกจิอาจารย์ที่จะสร้างพระได้เนี่ย ต้องได้รับการถ่ายทอดจากครูบาอาจารย์ เมื่อได้รับการถ่ายทอดจากครูบาอาจารย์แล้ว ไม่สามารถที่จะล้อพิมพ์ของอาจารย์ได้ ใช่ไหม เพราะว่ามันเท่ากับไปเหยียบ ซ้ำทับรอยเท้าอาจารย์ก็เลยต้องสร้างพิมพ์ใหม่ออกมาซึ่งแตกต่าง มันเป็นอย่างนั้น ใช่ไหมคือเขาถือกันเลยมันเป็นความเชื่อของคนไทยที่บอกว่า สิ่งที่ลูกศิษย์เนี่ย ได้รับการถ่ายทอดมาเนี่ยนะจะต้องแตกต่างจากอาจารย์เนี่ย ยกตัวอย่างง่ายๆเลยผมกับอาจารย์เฉลิมชัยโฆสิตพิพัฒน์เนี่ย ผมเคยนำชิ้นงานของอาจารย์ประทีปสุขีรัตน์ ที่สร้างจตุคามอภิปัญญามหาเศรษฐีเนี่ย ที่อาจารย์ประทีปสุขีรัตน์เซ็นลายเซ็นให้เรียบร้อยแล้วนะ ไปให้อาจารย์เฉลิมชัย เซ็นทับอีกครั้งหนึ่ง ปรากฏว่า <laughs> ถูกเขกกระบาล เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่า ไอ ชิ้นงานน่ะไอวัตถุมงคลชิ้นนั้นน่ะนะที่อาจารย์ประทีปสุขีรัตน์ผู้เจ้าของผลงานเนี่ย นะเขาเซ็นไว้แล้ว แต่ เอาไปให้อาจารย์เฉลิมชัยที่เป็นอาจารย์ของอาจารย์ประทีปเนี่ยเซ็นอีกครั้งหนึ่ง คุณคิดว่ามัน มันเป็นการแสดงที่หยาบคายไหม มันเป็นการลบหลู่ดูหมิ่นครูบาอาจารย์ไหม เห็นไหมนี่คือสิ่งที่ประสบพบกับตัวเองก็คือว่า เราไม่สามารถที่จะทำอย่างนั้นได้ก็คือว่าเอาของของลูกศิษย์เนี่ยไปให้อาจารย์เซ็น หรือว่าไปให้อาจารย์กำกับอีกครั้งหนึ่งหรือแม้กระทั่งว่า เอาพระของลูกศิษย์เนี่ยไปให้อาจารย์ ช่วยกำกับ ใช่ไหม เห็นไหมหลายๆคนบอกโอ้โหเราสามารถที่จะเอาพระของใครก็ได้ไปให้อาจารย์คนนู้นคนนี้นี่ช่วยเสกช่วยอะไรให้เห็นไหมเหมือนกับที่หลวงปู่ดู เล่าให้ฟังว่า มีคนเอาพระของหลวงปู่ทิมนะไปให้ท่านช่วยปลุกเสก ท่านก็ปลุกเสกให้ไม่ได้ เพราะว่าของก็มีเจ้าของ เห็นไหม เนี่ย มันมีข้อยกเว้นกันนะว่าไม่ก้าวก่ายไม่ข้ามเส้นกัน ใช่ไหมแล้วทีนี้ พอเรื่องของพระสมเด็จที่เขาบอกว่ามันเก๊เป็นร้อยปีเนี่ยวันนี้เนี่ย เพื่อนๆเข้าใจหรือเปล่าว่า พระที่เป็นร้อยปีที่เขาพูดถึงว่ามันเก๊ๆเนี่ยแท้ที่จริงมันเป็นพระรุ่นลูกศิษย์นะไม่ว่าจะเป็น พระของ หลวงปู่ วัดบางจากเนี่ยอะไรนะหลวงปู่อ้นเนาะ หลวงปู่อ้นหลวงปู่ อะไรวัดบางจากที่เป็นพิมพ์ หลังประทุนน่ะ ใช่ไหม เนื้อหาเขาไม่เหมือนกัน ใช่ไหมเนื้อหาไม่เหมือนสมเด็จโตแล้วอะไรแล้วพระพุทธบาทปีลันก็เนื้อหาไม่เหมือนสมเด็จโต หรือแม้กระทั่ง ระฆังหลังค้อนของสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์เจริญก็ไม่เหมือน แต่ทีนี้เราจะมาเห็นว่า ในยุคของหลวงปู่นาค 2470 เป็นต้นมาเนี่ย มีการสร้างพระอยู่ประมาณ 70 กว่าพิมพ์ แล้วเริ่มมีการล้อพิมพ์อาจารย์ ที่เป็นของวัดระฆัง นี่ ดังนั้นพระยุค 2470 ลงมาเนี่ยมันมีหลักฐานที่เราสามารถจะสืบค้นได้ เมื่อเราสามารถสืบค้นตรงนี้ได้เนี่ย นี่แหละคือจุดเริ่มต้นที่เราจะสามารถ เข้าใจว่ากระบวนการผลิตการสร้างพระในยุคนั้นเนี่ย นะเป็นแบบไหนยังไงอย่างที่เมื่อวานเนี่ย ผมมีพระสมเด็จวัดระฆังที่ปั๊มด้านหลังนะว่าพ.ศ.
2476 ไหม2476 เหตุการณ์จากอะไรมันเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องมาจากการเปลี่ยนแปลงการปกครอง 2475 ใช่ไหมแล้วอะไรแล้ว หลังจากนั้น 2485 เกิด สงครามโลกครั้งที่2ใช่ไหมอยู่ในช่วงสงครามอินโดจีนเนี่ย เราก็สามารถที่จะสืบค้นได้ว่า มันมีการสร้าง พระ เพื่อ แจกจ่ายให้กับทหารตำรวจประชาชนทั่วประเทศ นะครับแล้วพิธีใหญ่ที่จัดเนี่ยครั้งแรกนี่มีการพุทธาภิเษกที่ วัดพระพุทธชินราชใช่ไหมวัดใหญ่พระพุทธชินราชพิษณุโลก แล้วครั้งที่สองเนี่ยก็มีการ ทำพิธีพุทธาภิเษกอยู่ที่วัดสุทัศน์เทพวรารามมีเกจิอาจารย์108รูป ใช่ไหม นั่นแหละทำให้เรา รู้ว่าโอ้ พระอะไรนะที่โด่งดังในยุคอินโดจีนเนี่ยมีใครมีอะไรบ้างแล้วทุกวันนี้เนี่ย ที่เราเสาะแสวงหาเนี่ยเราเสาะแสวงหาวัตถุมงคลที่มีพุทธคุณมีประสบการณ์ และพุทธคุณนี้เกิดจากงานที่ผู้ใช้เนี่ยนำไปใช้แล้วบอกต่อบอกเล่าใช่ไหมแล้วสิ่งสำคัญเลย คือ ทหาร ตำรวจนะครับเป็นสองอาชีพเลยที่ใช้ในเรื่องของ อะไรแคล้วคลาดปลอดภัยคงกระพันชาตรีนะครับเป็นสายเหนียว แต่ทีเนี้ย สิ่งหนึ่งที่เราไม่เคยรับรู้เกี่ยวกับ พุทธคุณด้านเมตตามหานิยมอะไรนะ ใช่ไหมแต่เรารู้ว่า พระของ หลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่าเนี่ย แหมคนใช้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเป็นคหบดีนะ แล้วก็ ประวัติของ อะไรนะกรมหลวงชุมพรเสด็จเตี่ยเนี่ย นะก็โชคโชนใช่ไหม แล้ว ท่านเป็นลูกศิษย์ของใครบ้างเราก็ไปค้นดูโอ้เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่สุขเป็นลูกศิษย์ของคนนั้นคนนี้คนโน้น นะ เราก็อยากจะได้ใช่ไหมเพราะอะไร เพราะหนึ่งอยากจะเอาไว้ใช้ เมื่อเราเอาได้ของมาเนี่ยเราก็พยายามหาของเก่าๆ ที่มันสามารถ ใช้คุ้มครองตัวเองได้ แล้วพอวันหนึ่งเนี่ย ได้เกิดความศรัทธา แล้วก็ใช้แล้วเรารู้สึกดี เราก็เสาะแสวงหาเพิ่มเติมจนกระทั่งมันมีเยอะ มีมาก แล้วคนที่เขาอยากจะได้เขาก็จะมาหาเรา ใช่ไหมเพราะเชื่อว่าเราเนี่ย มีของดีของแท้ ที่สามารถจะช่วยคุ้มครองป้องกันให้เขาได้พบกับประสบการณ์ดีๆเช่นกัน มันเลยเกิด ที่มาของการซื้อขายเช่าบูชา ใช่ไหมครับ เห็นไหม วันนี้เลยไม่ได้เอาพระมาส่องให้ดูเลย <laughs> เนี่ยจะบอกว่านี่เป็นพระเนื้อดินของ เลียนแบบนะครับเป็นของเลียนแบบที่ สร้างขึ้นมาเมื่อ ไม่กี่ปีมาเนี่ยนะแต่ด้วยความที่ว่าเขาเลียนแบบ ของเก่าซึ่งของเก่าเนี่ยเราหาไม่ได้ เราอยากได้ของโบราณแต่เราไม่สามารถจะหาได้มันก็เลยมีการทำล้อพิมพ์ขึ้นมานะครับแล้วคนที่ทำล้อพิมพ์ขึ้นมาเนี่ย ก็จะมีทั้งเป็นของแท้และของเก๊ อย่างหลวงพ่อเต๋เนี่ยท่านก็มีล้อพิมพ์ของพระ เก่าโบราณอย่างเงี้ยหลวงพ่อกวยนี่ท่านก็มีนะครับ แล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เราต้องรู้ว่าอะไรมันเก่า เห็นไหม กระบวนการผลิตพระแบบนี้เนี่ยนะ เห็นไหมหลังเรียบอย่างเงี้ยนะกระบวนการผลิตแบบยุคใหม่ละ ใช่ไหม เห็นไหม โอเควันนี้ต้องขออภัยด้วยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเสียงแล้วก็เรื่องของการที่ไม่ได้เอาพระมาส่องขยายเพื่อจะเผยแพร่การเรียนรู้ แล้วอยากจะ แนะนำว่า ไอ้พระกุเนื้อชินตะกั่วเนี่ยเพื่อนๆต้องหาแบบนี้ไว้ดู นะครับ วันนี้ก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับขอบคุณสำหรับทุกการติดตามคือมันไม่ขึ้นคอมเมนต์อะไรเลยอ่ะ เนาะ เมื่อกี้เนี่ยอยู่ๆมันแบบผมเลยไม่รู้นะว่าเสียงมันมีหรือไม่มีนะครับแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้นะสวัสดีครับ